คุณเคยจินตนาการถึงกลิ่นของความตายไหมครับ ไม่ใช่กลิ่นเน่าเปื่อยในป่าช้า แต่เป็นกลิ่นคาวเลือดสดๆ ที่ผสมปนเปไปกับกลิ่นดินปืน และกลิ่นของความหวาดกลัว วันที่ สอง ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ณ เมืองเมเดยีน ประเทศโคลัมเบีย บนหลังคากระเบื้องสีส้มที่ร้อนระอุด้วยแสงแดด ชายร่างท้วม ไว้หนวดเครา สวมเสื้อโปโลสีน้ำเงิน กางเกงยีนส์กำลังวิ่ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เท้าเปล่าของเขาย่ำลงไปบนกระเบื้องที่แตกหัก เสียงตะโกนของทหารดังไล่หลังมา นั่นไง เอสโคบา ยิงมัน กระสุนนัดหนึ่งเจาะเข้าที่ขา อีกนัดเข้าที่หลัง และนัดสุดท้าย นัดสังหารที่เจาะทะลุหลังหูขวา ร่างของชายผู้ที่เคยรวยที่สุดในโลก ชายผู้ที่เคยสั่งฆ่าคนมานับพัน ชายผู้ที่เคยเกือบจะยึดครองประเทศโคลัมเบียทั้งประเทศ ตอนนี้นอนแน่นนิ่ง เลือดไหลนองอาบหลังคาสังกะสี เขาตายอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีบอดี้การ์ดนับร้อยล้อมหน้าล้อมหลัง ไม่มีเงินทองกองท่วมหัว มีเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ และรอยยิ้มของผู้ชนะ ซึ่งไม่ใช่เขา แต่เป็นเหล่าตำรวจที่มารุมถ่ายรูปกับศพเขาเหมือนเป็นถ้วยรางวัล ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของอาชญากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของบุรุษผู้มีสองหน้า หน้าหนึ่งคือโรบินฮูดผู้แจกเงินคนจน แต่อีกหน้าหนึ่งคือปีศาจที่พร้อมจะเผาโลกทั้งใบให้วอดวาย เพื่ออำนาจของตัวเอง นี่คือตำนานชีวิตของปาโบล เอมิลิโอ เอสโคบา กาวิเลีย ราชาโคเคนโลก ย้อนเวลากลับไป นานก่อนที่โลกจะรู้จักผงสีขาวที่เรียกว่าโคเคน ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ที่หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อริโอเนโกร ไม่ไกลจากเมืองเมเดยีน เด็กชายปาโบลลืมตาดูโลกในครอบครัวที่ไม่ได้ยากจนข้นแค้น แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวย พ่อเป็นชาวนา แม่เป็นครูโรงเรียนประถม ชีวิตดูเหมือนจะเรียบง่ายใช่ไหมครับ แต่ในแววตาของเด็กชายปาโบล มันมีความหิวกระหายบางอย่างซ่อนอยู่ ความหิวที่ข้าวปลาอาหารไม่อาจเติมเต็มได้ ปาโบลเติบโตมาในยุคที่โคลัมเบียเต็มไปด้วยความรุนแรงทางการเมือง ที่เรียกว่ายุคลาวิโอเลนเซีย ศพคนตายข้างถนนเป็นเรื่องปกติที่เห็นจนชินตา เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่า ในโลกนี้ถ้าคุณไม่อ่อนแอ คุณก็ต้องเป็นผู้ล่า และปาโบลเลือกที่จะไม่เป็นเหยื่อ ความทะเยอทะยานของเขาเริ่มฉายแววตั้งแต่สมัยเรียน เขาบอกเพื่อนๆเสมอว่า คอยดูนะ สักวันฉันจะเป็นมหาเศรษฐี หรือไม่ก็เป็นประธานาธิบดีของโคลัมเบีย เพื่อนๆหัวเราะ แต่ปาโบลไม่ได้พูดเล่น เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชญากรด้วยเรื่องเล็กน้อย การโกงข้อสอบ การขายบุหรี่เถื่อน ลอตเตอรี่ปลอม และตำนานเล่าว่าธุรกิจมืดแรกๆของเขาคือการขโมยป้ายหลุมศพ ลองนึกภาพเด็กวัยรุ่นที่ย่องเข้าไปในสุสานตอนกลางคืน งัดเอาป้ายหินมาหลอดของผู้ตาย ขัดชื่อออก แล้วเอาไปขายต่อให้พวกนักค้าของเก่า ฟังดูน่ารังเกียจใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละคือตัวตนของปาโบล สำหรับเขาศีลธรรมเป็นเรื่องรอง เงินคือเรื่องหลัก จากขโมยป้ายหลุมศพ เขาขยับมาเป็นการขโมยรถ แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคือการที่เขาเริ่มมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ในยุค เจ็ดสิบ โลกกำลังเปลี่ยนไป วัยรุ่นอเมริกันเริ่มเบื่อกัญชา พวกเขาต้องการอะไรที่แรงกว่า กระตุ้นกว่า และแพงกว่า และนั่นคือตอนที่ปาโบลได้รู้จักกับทองคำสีขาว
ในตอนแรก ปาโบลเป็นแค่คนขนของ เขาขับรถบรรทุกขนสินค้าหนีภาษี แต่เมื่อเขาได้สัมผัสกับวงการค้าโคคาเพส จากเปรูและโบลิเวีย สมองอันชาญฉลาดของเขาก็ทำงานทันที เขาคิดว่าทำไมต้องขนทีละนิดในเมื่อเราขนทีละตันได้ ทำไมต้องเป็นแค่คนส่งของในเมื่อเราเป็นเจ้าของโรงงานผลิตได้ ปาโบลเริ่มสร้างเครือข่าย เขาไม่ได้ทำคนเดียว แต่เขาร่วมมือกับพี่น้องตระกูลโอชูอา กอนซาโล โรดิเกรส กาชา และคาร์ลอส เลเดอร์ การรวมตัวกันครั้งนี้ให้กำเนิดองค์กรอาชญากรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก The Medellin Cartel คุณลองจินตนาการถึงปริมาณเงินที่พวกเขาทำได้นะครับ ในช่วงพีคที่สุด เมเดลยินคาเทลส่งโคเคนเข้าสหรัฐอเมริกาได้วันละ สิบห้า ตัน สิบห้า ตันนะครับ ไม่ใช่ สิบห้า กิโลกรัม เงินสดไหลเข้ามาหาปาโบลเหมือนแม่น้ำที่เขื่อนแตก เขาทำเงินได้สัปดาห์ละ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ รวยขนาดไหน รวยขนาดที่ว่าเขาต้องใช้เงินปีละ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ เพื่อซื้อหนังยางมารัดปึกเงิน รวยขนาดที่ว่าเขาต้องตัดบัญชีเงินหายปีละ สิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์ เพราะหนูแทะหรือน้ำท่วมโกดังเก็บเงิน เงินมันเยอะจนไม่มีที่เก็บ ต้องเอาไปฝังดิน ยัดใส่กำแพงบ้าน ปาโบลซื้อที่ดินขนาดมหึมา สร้างอาณาจักรส่วนตัวที่ชื่อว่าฮาซิเอนดานาโปเลส ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือสวนสนุกส่วนตัว เขามีสวนสัตว์ที่มีฮิปโปโปเตมัส ซึ่งทุกวันนี้กลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในโคลัมเบีย ยีราฟ ช้าง ที่นำเข้ามาจากแอฟริกา เขามีสนามบินส่วนตัว สนามแข่งรถ และที่ประตูเข้าทาง เขาเอาเครื่องบินเล็ก Piper พี เอ สิบแปด ลำแรกที่เขาใช้ขนโคเคน ไปตั้งโชว์ไว้บนซุ้มประตู เพื่อเตือนใจว่าเขามาจากไหน แต่การจะรวยระดับนี้ได้ คุณต้องมีหลักการปกครอง และหลักการของปาโบลมีชื่อง่ายๆว่า Plata o Plomo Plata o Plomo แปลตรงตัวว่าเงินหรือตะกั่ว ความหมายของมันเรียบง่ายแต่สยดสยองครับ สมมุติว่าคุณเป็นตำรวจหรือผู้พิพากษา แล้วปาโบลต้องการให้คุณทำอะไรสักอย่าง เขาจะเดินมาหาคุณ ยื่นกระเป๋าที่เต็มไปด้วยเงินสดให้คุณ แล้วถามว่า คุณจะรับเงิน plata แล้วรวยไปทั้งชาติ หรือคุณจะรับลูกปืนตะกั่ว plomo แล้วตายไปซะตอนนี้ และไม่ได้ตายแค่คุณนะครับ ปาโบลขู่ว่าจะฆ่าพ่อแม่ เมีย และลูกของคุณด้วย ด้วยปรัชญานี้ ปาโบลสามารถซื้อใจหรือข่มขู่ตำรวจ ข้าราชการ ทหาร และนักการเมืองได้เกือบทั้งประเทศ โคลอมเบียกลายเป็นรัฐที่ขับเคลื่อนด้วยยาเสพติด โดยสมบูรณ์แบบ แต่ความทะเยอทะยานของปาโบลยังไม่หยุดแค่นั้น เขาไม่ได้อยากเป็นแค่อาชญากรที่รวยล้นฟ้า เขาอยากเป็นที่รักด้วย เขาเริ่มสร้างภาพลักษณ์เป็นโรบินฮูดของเมเดลยิน เขาไปที่สลัมที่ยากจนที่สุด สร้างบ้านให้คนไร้บ้านอยู่ฟรี สร้างสนามฟุตบอล แจกเงิน แจกอาหาร คนจนในเมเดลยินเทิดทูนบูชาเขาเหมือนพระเจ้า พวกเขาเรียกเขาว่า ดอนปาโบล รูปของปาโบลถูกแขวนไว้ข้างรูปพระเยซูในบ้านของคนจน ด้วยความมั่นใจจากเสียงเชียร์ของประชาชน ปาโบลตัดสินใจทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต นั่นคือการเล่นการเมือง
ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ปาโบลได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสำรอง เขาเดินเข้าสภาด้วยความภาคภูมิใจ ฝันว่าจะได้เป็นประธานาธิบดี แต่เขาประเมินสังคมชั้นสูงของโคลัมเบียผิดไป พวกชนชั้นนำไม่ได้มองเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่มองเขาเป็นโจรบ้านนอก เป็นพ่อขายา รัฐมนตรียุติธรรมที่ชื่อโรดิโก ลาราโบนิยา เป็นคนแรกที่กล้าลุกขึ้นมาชี้หน้าด่าปาโบลกลางสภา เขาเปิดโปงเบื้องหลังธุรกิจมืดของปาโบล แฉเส้นทางการเงิน แฉความโหดเหี้ยม ปาโบลถูกฉีกหน้ากากโรบินฮูดออก ถูกไล่ออกจากสภา และถูกทำให้อับอายขายหน้าที่สุดในชีวิต ความแค้นของปาโบลคือจุดเริ่มต้นของยุคที่มืดมนที่สุดของโคลัมเบีย ปาโบลไม่ได้แค่โกรธ แต่เขาสั่งตาย คืนหนึ่ง มือปืนมอเตอร์ไซค์ประกบยิงรถของรัฐมนตรีโรดิโก ลาราโบนิยาจนพรุน การตายของรัฐมนตรีคือการประกาศสงครามเต็มรูปแบบระหว่างเมเดยินคาเทลกับรัฐบาลโคลัมเบีย รัฐบาลตอบโต้ด้วยสิ่งที่ปาโบลกลัวที่สุด ไม่ใช่คุกในโคลัมเบีย เพราะเขาซื้อได้ แต่คือการส่งผู้ร้ายข้ามแดน หรือ extradition ไปยังสหรัฐอเมริกา ปาโบลเคยพูดประโยคเด็ดว่า ผมยอมมีหลุมศพในโคลัมเบีย ดีกว่าต้องไปนอนคุกในอเมริกา เพื่อต่อสู้กับกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน ปาโบลเปลี่ยนโคลัมเบียให้เป็นนรกบนดิน เขาตั้งกลุ่ม Los Extraditable หรือกลุ่มผู้ต่อต้านการส่งตัว เขาไม่ได้สู้ด้วยทนาย แต่สู้ด้วยระเบิด รถบัส ห้างสรรพสินค้า สถานีตำรวจ ถูกวางระเบิดรายวัน เขาจ้างคนฆ่าตำรวจ โดยตั้งค่าหัวตำรวจคนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ดอลลาร์ วัยรุ่นในสลัมออกล่าตำรวจเหมือนล่าสัตว์เพื่อเอาเงินรางวัล ความบ้าคลั่งพุ่งถึงขีดสุดในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เมื่อปาโบลสั่งระเบิดเครื่องบินพาณิชย์อวีอังกาเที่ยวบิน สองศูนย์สาม เป้าหมายคือฆ่าผู้สมัครประธานาธิบดีคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าอยู่บนเครื่อง ผลลัพธ์คือเครื่องบินระเบิดกลางอากาศ คนบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเจ็ด คนบนเครื่อง และอีก สาม คนบนพื้นดิน เสียชีวิตทั้งหมด แต่ผู้สมัครประธานาธิบดีคนนั้นไม่ได้ขึ้นเครื่อง
การกระทำครั้งนี้ทำให้โลกตะลึง ปาโบล เอสโคบาร์ไม่ใช่แค่พ่อค้ายาอีกต่อไป แต่เขาคือผู้ก่อการร้ายศัตรูหมายเลขหนึ่งของมนุษยชาติ รัฐบาลโคลัมเบียจนมุม ประชาชนหวาดกลัวจนขีดสุด ในที่สุดรัฐบาลต้องยอมเจรจา ข้อตกลงที่บ้าบอที่สุดในประวัติศาสตร์จึงเกิดขึ้น ปาโบลยอมมอบตัวโดยมีเงื่อนไขว่า ห้ามส่งตัวเข้าไปอเมริกาเด็ดขาด เขาจะสร้างคุกของเขาเองและเลือกผู้คุมเอง และนั่นคือที่มาของลากาเตดราว คุกที่ตั้งอยู่บนภูเขาเหนือเมืองเมเดยิน แต่มันไม่ใช่คุกครับ มันคือรีสอร์ท ข้างในมีสนามฟุตบอล มีบาร์ มีอ่างจากุซซี่ มีห้องนอนหรูหรา ปาโบลเชิญนักฟุตบอลทีมชาติโคลัมเบียมาเตะบอลด้วย เชิญนางงามมาปาร์ตี้ เขายังคงสั่งการธุรกิจค้ายาจากในคุกเหมือนเดิม ตำรวจและทหารทำได้แค่ยืนเฝ้าอยู่รอบๆ ห้ามเข้าไปข้างใน แต่ความโอหังของปาโบลก็ทำลายตัวเขาเองอีกครั้ง แม้จะอยู่ในคุก เขาก็ยังระแวงลูกน้อง เขาเรียกตัวลูกน้องคนสนิทสองคนมาที่คุก เพราะสงสัยว่าขโมยเงินเขา ปาโบลสั่งฆ่าลูกน้องสองคนนั้นอย่างโหดเหี้ยม ภายในคุกของเขาเอง มีการหั่นศพและเผาทำลายหลักฐาน ข่าวการฆาตกรรมในคุกหลุดรอดออกไป ประธานาธิบดีโคลัมเบียทนไม่ไหวอีกต่อไป สั่งกองทัพบุกยึดคุกลากาเตดราว แต่ปาโบลหูไวเหมือนเก่า เขาเดินหนีออกจากคุกที่เขาสร้างขึ้นเองอย่างง่ายดาย หายตัวไปในป่าลึกและกลับเข้าสู่เงามืดอีกครั้ง
คราวนี้รัฐบาลไม่ยอมอีกแล้ว โคลัมเบียจัดตั้งหน่วยพิเศษ Search Block หน่วยทหารเดนตายที่ฝึกมาเพื่อล่าปาโบลโดยเฉพาะ ได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีและข่าวกรองจาก ซี ไอ เอ และ ดี อี เอ ของสหรัฐ แต่ศัตรูของปาโบลไม่ได้มีแค่ตำรวจ ศัตรูที่น่ากลัวกว่า คือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Los Pepes กลุ่มนี้รวมตัวกันจากศัตรูคู่อาฆาตของปาโบล ทั้งแก๊งค้ายาคู่แข่ง กาลีคาเทล และญาติพี่น้องของเหยื่อที่ปาโบลเคยฆ่า Los Pepes เล่นสกปรกเหมือนปาโบล พวกเขาไล่ฆ่าทนาย บัญชี ญาติ และลูกน้องของปาโบลทีละคนทีละคน บ้านของปาโบลถูกเผา ครอบครัวของเขาถูกขู่ฆ่า จากผู้ล่า ปาโบลกลายเป็นผู้ถูกล่า อาณาจักรของเขาพังทลายลง ลูกน้องคนสนิทตายหรือมอบตัวหมด ปาโบลต้องหลบซ่อนตัวในเซฟเฮาส์เล็กๆ ในย่านชนชั้นกลางของเมเดยีน เขาแก่ลง อ้วนขึ้น และป่วย สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาไว้คือ ครอบครัว วันที่ สอง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งวันหลังวันเกิดครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของเขา ปาโบลทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุด เขายกหูโทรศัพท์หาลูกชาย เขาคุยนานเกินไป นานพอที่หน่วย Search Block จะจับสัญญาณได้ เจอตัวแล้ว เขตลอสโอลิโวส ทหารบุกเข้าล้อมบ้าน ปาโบลรู้ตัว เขาตะโกนบอกลูกน้องคนสุดท้ายให้ยิงสกัด แล้วเขาก็กระโดดออกทางหน้าต่าง ปีนขึ้นไปบนหลังคา เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว
ปาโบล เอสโกบาร์ ราชาโคเคน ผู้เคยมีเงิน สามหมื่น ล้านดอลลาร์ ผู้เคยให้โลกหมุนตามใจเขา ตอนนี้กำลังวิ่งเท้าเปล่าบนหลังคาบ้านคนอื่น และในที่สุด กระสุนนัดประวัติศาสตร์ ก็พุ่งเข้าใส่ ร่างของเขาร่วงลงบนหลังคา แน่นนิ่งไปตลอดกาล การตายของปาโบล เอสโกบาร์เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก แม่ของเขาบอกว่าลูกชายเป็นคนดีที่ถูกใส่ร้าย คนจนในเมเดยีนร้องไห้เหมือนเสียพ่อ แต่อีกครึ่งประเทศ เฉลิมฉลองที่ปีศาจร้ายจากไป ทุกวันนี้ชื่อของปาโบล เอสโกบาร์ยังคงเป็นแผลเป็นของโคลอมเบีย เขาคือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้โลกรู้ว่า เมื่อความโลภไร้ขอบเขต และเมื่ออำนาจไร้การควบคุม จุดจบของมันไม่เคยสวยงาม แม้เขาจะมีเงินมากพอที่จะซื้อได้ทุกอย่างบนโลก แต่สิ่งเดียวที่เขาซื้อไม่ได้ในวาระสุดท้าย คือกาลเวลาและชีวิต ร่างของเขาถูกฝัง แต่ตำนานความโหดเหี้ยมของเขาจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลัง นี่คือเรื่องราวของปาโบล เอสโกบาร์ เจ้าพ่อยาเสพติดที่โลกไม่ลืม